Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุไฟทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะเรามาดูพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ นับลัคนาราศีตามฉบับแบบไทยนะ เรามาดูพลังงานของคุณกันนะคะว่า ชาวธาตุไฟคุณกำลังจะได้พบเจอกับรักแท้แล้วหรือยัง อัศวินเหรียญมาแล้วค่ะ ความสำเร็จความสมหวังนะคะ สิ่งที่คุณต้องการกำลังจะได้ครอบครองแล้วนะ แล้วมีโอกาสที่เรากำลังจะได้พบเจอกับรักแท้ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนในฝันของคุณ เป็นคนที่คุณเองไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยนะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้เนาะ พลังงานของความเป็นเก้าดาบเนี่ยยังบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ของชาวธาตุไฟนะ คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลย แล้วคุณก็มีความกลัวมากๆว่าจะได้ลงเอยกับคนแบบนี้นะคะ หรือว่าเราไม่เคยคิดไม่เคยฝัน เพราะว่าคนที่จะเข้ามานี้ก็อาจจะเป็นคนที่มันไกลเกินความฝันคุณมากๆ จริงๆพลังงานของชาวธาตุไฟเนี่ยมันมีพลังงานของความกลัวการเปิดใจมานานแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยคือผิดหวังกับความรักเสียหลัก และเราก็จมปักอยู่กับความกลัวความทุกข์ กลัวการเสียใจ กลัวการเริ่มต้น กลัวการให้ใจใครแล้วสุดท้ายเสียใจเราก็จะต้องมานั่งนะคะ เจ็บปวดอยู่เพียงฝ่ายเดียว คือพลังงานความเป็นเก้าดาบเนี่ย มันยังเหมือนมีฝันร้ายในการมีชีวิตคู่อยู่ในดวงชะตาของคุณนะ ชาวธาตุไฟนะคะ คุณยังดูระวังตัวระวังใจอยู่เสมอ นะ ห้าเหรียญ บางท่านเนี่ยรักแท้ก็อาจจะไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลย เป็นคนใกล้ตัวนะคะ เป็นคนที่เรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว บางทีคุณก็อาจจะมีเซนส์อยู่แล้วแหละว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกพิเศษต่อคุณ แต่คุณก็กลัวจังเลยนะ กลัวว่าเขาจะเข้ามาสานสัมพันธ์ แต่มันหนีไม่พ้นค่ะ มันหนีไม่พ้นนะ มีแนวโน้มว่าคนที่คุณกำลังคิด คนที่คุณกำลังฝันถึงหรือว่าคาดการเอาไว้แล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าบางทีเราคุยกันมานาน เราก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ใช่คนที่ตรงสเปคตรงใจสำหรับคุณขนาดนั้นนะคะ หรือว่าเรื่องของภาพลักษณ์ เรื่องของหน้าที่การงาน ความเหมาะสมสถานะทางสังคมมันก็ยังทำให้คุณลำบากใจอยู่สำหรับการพัฒนา แต่มองว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ มันคงหนีไม่พ้นนะคะ ชาวธาตุไฟ ช่วงเวลาแห่งการได้พบเจอรักแท้มันเกิดขึ้นสำหรับคุณแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนใกล้ตัวกับคนใกล้ชิด กับคนที่เราก็เคยคุยเคยรักเคยคบกันมาก่อน แต่อาจจะห่างหายกันไปนะคะ ก็ยังมีโอกาสได้วนกลับมา พอวนกลับมาเนี่ยบางท่านได้เจอกันในงานมงคล ได้เจอกันในงานสำคัญ บางท่านเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันอยู่แล้วนะคะ ก็ได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งที่เรากลัวมากๆเลยนะ กลัวว่าเราจะ ต้องลงเอยกับคนคนนี้ กลัวว่าจะได้ลงเอยกับคนประเภทนี้ แต่มันหนีไม่พ้นค่ะ นะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณกำลังจะได้พบเจอกับคนที่ใช่แล้วแหละนะ ความเป็นสองถ้วยมาด้วยค่ะ ชาวธาตุไฟ กำลังจะได้พบเจอกับรักที่แตกต่าง รักต่างวัยนะคะ หรือว่ารักกับคนที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเราจะได้คู่กับคนคนนี้ นะ สุดท้ายเนี่ยมันบ่งบอกว่าด้วยบุญภาวาสนาส่งนะคะ ด้วยโชคชะตาพรหมลิขิตทำให้เราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง หรือว่าได้ใกล้ชิดกันอีกครั้ง จนเราได้มีโอกาสสานสัมพันธ์กันนะคะ ด้วยความเป็นสองถ้วยนะ ได้มีพลังงานแห่งการเรียนรู้นะคะ ศึกษานิสัยใจคอ ได้เจอกับคนที่ นะ คือคนที่ใช่อะค่ะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าไม่ว่าเราจะพยายามหนีเขามากเท่าไหร่ มันก็ยังเหมือนมีพรหมลิขิตและแรงดึงดูดให้เรายังได้มาพบกันอยู่นะคะ คงจะหนีไม่พ้นนะ ถ้ากำลังหนีใครบางคนอยู่เนี่ย เขาพยายามตามคุณ หรือถ้าใครนะคะ มีพลังงานของคนที่เขาพยายามจะตามจีบคุณมาตลอด แต่ว่าคุณอาจจะไม่ชอบบ้างแหละ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณรู้สึกว่า คุยกันแล้วมันอาจจะเป็นคนที่เคมีไม่ตรงกัน แต่มันก็เป็นคนที่ ไม่หายไปไหนจากชีวิตคุณ เขาก็ยังรอคอยคุณอยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าเราให้สถานะเขาแบบเพื่อน แต่เขาก็ยังดูสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ หรือบางทีเนี่ยได้พบเจอกันในที่ทำงาน เรารู้นะ คุณมีเซนส์นะ แอบกลัวด้วยเหมือนกัน แอบกลัวว่าเขาจะมาใกล้ชิด แอบกลัวว่าเขาจะมาชอบคุณ แต่ไอความแอบกลัวแอบกังวลต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้คุณนะคะ หนีไม่พ้นอย่างแน่นอนนะ มันถึงเวลาที่คุณกำลังจะได้ลองเปิดใจให้กับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาคงไม่ใช่ แต่พอเราได้สานสัมพันธ์กัน มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะรู้สึกว่าเขาก็คือส่วนเติมเต็มสำหรับคุณในทุกๆอย่าง สี่ถ้วยนะ ที่ผ่านมาเนี่ย ชาวธาตุไฟคุณเมินเฉยกับความรัก คุณเมินเฉยกับคนที่เข้ามาตลอดเวลาเลยไหมนะคะ บางท่านเนี่ยมีคนพยายามเข้ามาจีบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาแอบชอบคุณมานาน เขาติดตามคุณมาตลอด ตัวคุณเองก็รู้นะ แต่ว่าคุณไม่ชอบเขาก็ได้นะคะ เขายังพยายามที่จะเข้าหาคุณ แต่อาจจะด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องที่เราต้องการกำลังใจค่ะ ชาวธาตุไฟ ต้องการกำลังใจ ต้องการใครสักคนที่เข้าใจคุณ แล้วบางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราก็อายุเยอะแล้ว อายุมากแล้วนะคะ มันก็เหมือนกับว่า อยากที่จะลอง ศึกษานิสัยใจคอกับใครสักคนดู หรือบางท่านเนาะ เราเองก็เจ็บปวดกับความรักมานาน บางทีเราจมปักอยู่กับความทุกข์มานานและก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่านะ จะลองให้อภัยหรือให้โอกาสใครสักคนดีไหม ถ้าจะเข้ามาในชีวิตเผื่อที่ว่าเราจะได้ move on หรือเราจะได้มีกำลังใจ หรือเราจะได้มีมิติมุมมองใหม่ๆกับการมีชีวิตคู่ บางทีชีวิตคุณนะคะ ชาวธาตุไฟช่วงนี้ทุกอย่างมันก็เริ่มลงตัวแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานนะคะ มันอาจจะไม่ได้เด่นไม่ได้ปังอะไร แต่คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยอัศวินเหรียญเนาะสามารถที่จะบริหารจัดการมันได้เป็นอย่างดี แล้วคุณก็มีประสบการณ์ในการรับมือในทุกๆอย่าง แต่ประสบการณ์เรื่องหัวใจเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็จะเริ่ม มีความคิดว่า อยากที่จะลองมีความรักครั้งใหม่อีกสักครั้งนะคะ หรือ คนใกล้ตัวคนคุยที่พยายามเข้ามาจีบเนี่ย บางทีถึงแม้ว่า เราอาจจะไม่ใช่สเปคเนาะหรือไม่ชอบเขา แต่มันก็จะมีพลังงานที่คุณรู้สึกว่า หรือว่าเราลองเปิดใจให้เขาดูก่อนไหมนะ7เหรียญเนี่ยให้เขาลองเหมือนรู้จักกับเราก่อน หรือให้คุณเองก็ได้ลองรู้จักกับเขาก่อนว่ามันพอที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้หรือเปล่า แต่พอเราได้เรียนรู้นะคะ ลองได้เปิดใจให้กับใครสักคนเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันมีพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเผลอๆพอเปิดใจไปปุ๊บนะคะทุกอย่างมันไปไวมากแล้วตัวเราเองก็จะรู้สึกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มคุณจริงๆ จากคนที่คุณกลัวนะคะ จากคนที่คุณพยายามวิ่งหนีมาโดยตลอด หรือว่า พยายามที่จะปล่อยวางกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วไม่อยากที่จะคิดอะไรกับความรักครั้งนี้แล้วมันกลายเป็นว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ10ถ้วยนะคะ คือการเป็นความอุดมสมบูรณ์ทางความรู้สึก การเป็นความสุข การเป็นรักแท้ การเป็นคนที่จริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดของคุณจริงๆ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันมีความสมบูรณ์นะคะ มีความสุข มีความรู้สึกว่าเราเองก็ตัดสินใจเลือกไม่ผิดกับการที่ให้ใจคนคนนี้อีกครั้ง หรือว่า บางทีคนใกล้ตัวนะคะ เป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ย เรารู้สึกว่าเราก้าวข้ามผ่านความเป็นเพื่อนไม่ได้ คือเราจินตนาการเขาเป็นเพื่อนตลอด พอเราได้ พัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันกลายเป็นว่ามันดีกว่าที่คุณคิดนะคะ มันดีกว่าที่คุณคิด กลายเป็นว่าเขาเนี่ยก็คือจะเป็นรักแท้ของคุณนะ จริงๆเนี่ยพลังงานคนคนนี้ให้เห็นว่าเขาไม่ใช่คนอื่นไกลสำหรับชาวธาตุไฟเลยนะ เขาเป็นคนใกล้ตัวนะคะ ทำงานด้วยกัน หรือบางทีเราคบกันมาก่อน หรือว่าเราอาจจะเรียนด้วยกันอยู่ใกล้กันติดตามกันในโลกออนไลน์ เห็นกันกดไลค์กดหัวใจกดอะไรก็ตาม คือเรารู้สึกได้ว่าเขาวนเวียนอยู่ใกล้คุณมากๆเลย เพียงแต่ว่า คุณไม่ชอบเขาเฉยๆเนี่ยแหละ แล้วคุณอาจจะจินตนาการไปว่า เขาอาจจะดีเกินไป หรือเขาอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการที่เราจะได้ไปแล้วไปรอด เราก็เลยเหมือนกับว่านะคะ อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ หรือว่าดูถูกความรู้สึกตัวเอง ดูถูกตัวเองที่ว่าคงไม่เหมาะและคงจะไม่สามารถลงเอยกับเขาได้ เขาอาจจะ perfect หรือเขาอาจจะเป็นคนที่น่าจะมีโอกาสได้เจอคนที่ดีกว่าเราก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ กลายเป็นว่าพอเราได้เปิดใจเนี่ยมันเป็นการพัฒนาไปไวกว่าที่คิด หรือใครนะ ถ้าแอบรักแอบชอบใครอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะมีจุดที่เป็นพรหมลิขิตหรือว่าเป็นโชคชะตา ให้คุณได้ไปอยู่ใกล้เขา พอคุณได้อยู่ใกล้เขามันเหมือนมันมีแรงดึงดูดทำให้อยู่ๆเนี่ยจากความกลัวว่าเราคงไม่เป็นที่สนใจสำหรับเขา กลายเป็นว่านะคะเขาเองก็สนใจในตัวคุณ ได้มีโอกาสพูดคุย ได้มีโอกาสเหมือนศึกษานิสัยใจคอกันจนเกิดเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ มีพลังงานของใครบ้างล่ะที่เข้ามา มีพลังงานของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ The Sun มาเนี่ยได้เจอกับรักแท้แล้วนะ เจอกับรักแท้จนถึงขั้นที่เราจะได้พัฒนากันนะคะ ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้ลงเอยกัน หรือบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้แต่งงานและก็ได้สานสัมพันธ์การ The Wheel of Fortune ด้วยนะคะ คงรอโชคชะตาที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า ที่จะทำให้ชีวิตคุณเกิดจุดเปลี่ยนว่าจะได้เจอกับรักที่ดีอีกครั้ง 8 ดาบนะคะ จะมีคนมาปลดล็อกปัญหา การที่เป็นโสด การที่ไม่เจอกับรักแท้หรือว่าความกลัวต่างๆของคุณเนี่ยจะออกไปนะ มีพลังงานของคนที่เกิดในชาวราศีธนู ลัคนาราศีธนู พลังงานของรักทางไกล พลังงานของคนที่เราจะได้เจอกันผ่านทางโลกออนไลน์นะคะ บางทีออนไลน์ในที่นี้เนี่ยคือเราอาจจะกดติดตามไปเรื่อยๆ สมัยก่อนเนาะ เราก็เห็นเขา เขาก็เห็นคุณ แต่เราไม่ได้กล้าที่จะรู้จักกับเขา เพราะว่า เราอาจจะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่เราติดตามกันยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันก็จะมีช่วงที่ทำให้อยู่ๆเราได้มีความแบบใกล้ชิดกัน ได้มีโอกาสพูดคุยกัน ได้มีโอกาสแบบกล้าทักหากัน กล้าแบบส่งข้อความหากัน ก็เลยกลายเป็นการปลดล็อก สุดท้ายแล้วอะค่ะ คนใกล้ตัว คนรอบตัว หรือว่าวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณเนี่ยแหละ ที่จะกลายเป็นรักแท้ของคุณนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะได้รักกับคนทางไกลเนาะ คนที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ไปทำงานต่างประเทศ เราติดตามเขาหรือว่าอาจจะเล่นแอปเดทแอปหาคู่ แต่ว่าเราไม่เคยกล้าทักเขาเลย เห็นแต่เราก็ปัดผ่านหรือว่าไม่กล้าสนใจ มันก็กลายเป็นเหมือนเนี่ยคะ นิ้วอาจจะลั่นหรือแบบความกล้ามันอาจจะเกิดขึ้น ทำให้คุณก็กล้าที่จะพูดคุยกับเขาจนกลายเป็นการเหมือนได้มีโอกาสพูดคุยกัน และได้เห็นมิติใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆนะคะ กลายเป็นว่าไอ้จุดที่เราคิดมันกลายเป็นความคิดเองเออเอง ความไม่กล้าไปเอง การจินตนาการไปเองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เหมาะสมกับคุณนะคะ เพราะว่าจริงๆคนที่เข้ามาในชีวิตชาวธาตุไฟไฮก็เห็นถึงความแตกต่างจริงๆ คุณอาจจะเก่งกว่าเขา หรือเขาอาจจะเก่งกว่าคุณ หรือ ความเหมาะสมของเรามันต่างกันจริงๆอะค่ะ แต่พอเราได้มารู้จักกัน มันกลายเป็นการเติมเต็ม มันกลายเป็นเขาก็เป็นส่วนเติมเต็มของคุณ คุณก็เป็นส่วนเติมเต็มของเขานะคะ เราได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกัน แล้วมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ temperance แปลว่าการปรับสมดุลกัน การเข้าใจกันนะคะ พลังงานหยิน พลังงานหยางเนาะ พลังงานขาวดำนะคะ พลังงานปราณเนี่ยมันเหมือนมันสมดุลกัน คือมันอาจจะเป็นคนที่ คนคนละทัศนคติเลยอะแต่ความ sense หรือว่าความเคมีมันได้อะค่ะมัน match กันมันลงตัวกันมันเป็นแบบพลังงานขาวดำคนนึงอาจจะนิสัยอีกแบบนึงอีกคนนึงอาจจะนิสัยอีกแบบนึงเป็นน้ำเป็นไฟมาเป็นพลังงานที่รวมกันนะคะกลายเป็นว่าเราก็กลายเป็นเหมือนพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความสมบูรณ์ซึ่งมันก็เติมเต็มซึ่งกันและกันจนกลายเป็นรักแท้นะคุณจะได้เจอรักแท้แล้วและจะได้เจอภายในเร็วๆนี้ด้วยใครที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะในช่วงนี้นะบอกเลยว่าอาจจะมีโอกาสได้เจอกันกับคนคนนี้ไม่เกินประมาณ 3-4 เดือนนับจากนี้นะคะที่ฟ้าโชคชะตาจะนำพาและเหวี่ยงให้คนที่จะมาเป็นรักแท้เนี่ยจะดึงดูดให้ใกล้คุณมากขึ้นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดความสัมพันธ์ให้เราได้ติดกันเป็นรักแท้ที่ยั่งยืนเช่นนั้นเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะโอเคค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมและการติดตามแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะหากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะหรือว่ากดติดตามมาไว้ด้วยนะหรือใครที่ชอบอ่านคอนเทนต์ดวงรายวัน Pick a Card นะคะ random ต่างๆให้จะอัปเดตเอาไว้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะหรือว่าทาง Instagram แปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะแปะนะคะช่องทาง Line @hytarott ไว้ในหน้าคลิปวิดีโอนี้นะคะใส่แอดมาด้วยนะวันนี้สวัสดีจ้า